ครับพามาดูรังปลาช่อนกันครับ นี่รังครับ นี่รังนะครับ นี่อีกรังนะครับ รังเยอะมาก ผมมารอบมาดักไว้ด้วย เช้าเนี้ย นู่นตรงนู้นตรงบ้านล้างครับลูกหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นอีก2 ลูก เนี่ยครับเนี่ยรัง ปลาช่อนทั้งนั้นครับ เนี่ย นี่ก็รัง นี่ก็รังนะครับ โอ้รังปลาช่อนโน่น เนี่ย ทางนั้นแหละครับนั่นรอบผมเพิ่งเอามาดักไว้ครับ นู้นอีกลูกนู้น เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า เอาครับ เช้ามาดูกันวันนี้ครับ โอ้มีแต่รอยตีนคน ที่ดักไว้ รังปลาช่อนนะครับ เนี่ยรังเก่าครับ ดักไว้เมื่อวานนะครับมาดูกัน นี่ก็รังเก่า ดูกันวันนี้จะมีตัวไหม กวนไม่กวนก็มีเข้าแล้วครับ โอเค ลูกนี้2 ตัวครับพี่น้อง ไปดูกันต่อไป ลูกแรกมี2 ตัวนะครับ ดักไป3 ลูกนะครับตรงนี้ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานครับ รังปลาช่อนเยอะ อันนี้ไม่ใช่รังปลาช่อนนะครับรอยช้าง นี่ครับรังใหม่ เนี่ยรังเก่า นี่ครับรังนี่เก่าหมดแล้ว มาดูลูกนี้กันลูกที่2ตูดตรงๆอยู่ ไม่น้ำใสยัง อ้าวมี1 2แม่กับลูกไงเนี่ยโอ้โหตัวเป็นโลอยู่ครับ ลูกที่2มี2 ตัว ดูลูกที่สามกัน ดักไปสามลูกครับ เนี่ยครับ หลังปลาช่อนครับ นี่ฮะ โอ้หลังนี้ ปลาช่อนก็จะไม่ทำรังน้ำลึกครับ ปลาเล็กตอดกินลูกกันหมด เนี่ยรังเนี่ยรังใหญ่ แม่ก็น่าจะกิโลกว่านะ กิโลขึ้น เนี่ยครับมีแต่รังปลาช่อนทั้งนั้นเนี่ยรังใหม่ ใต้กอแขมนะครับรังใหม่ อันนี้เก่าแล้ว โอ้บานเลยรังปลาช่อนทั้งนั้น นี่ครับเนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ยเห็นไหมกำลังวิ่งออกเลยครับนะ กำลังวิ่งออกเลยครับ ออกไปแล้วออกไปแล้ว เพิ่งจะออกจากรังครับ สองรังเลยไม่ไปไม่ไกลแล้วครับอยู่แถวเนี้ย สาหร่ายมันหนาครับ นี่อีกรังนึง รอยแถกเข้าแถกออก อยู่ข้างบนนั่นเองครับ เดี๋ยวพาดูก่อนว่า ทั้งที่น้ำขาดไปแล้วนะครับ แต่มันเลี้ยงลูกได้ดีนะครับมันจะมีลูกเล็กๆอยู่ เดี๋ยวพอเริ่มโตมันก็จะคาบลูก อมลูกมันออกไปปล่อย แล้วก็จะไปเลี้ยงข้างนอกครับ เนี่ยครับ น้ำแห้งละ คือตัวเล็กเกินนกมันก็กินไม่ได้ครับ มาดูลูกสุดท้ายกัน ไร้สาระละ มาดูลูกที่สามกัน หลังเยอะแยะ มีตัวไหม อุ้ย มาอุ้ยอุ้ย เอาแล้วเอาแล้วไงพี่น้อง เอาแล้วไงพี่น้องครับ โอ้ มีไซส์เบลอเลยตัวครับ แล้วก็ลองกันลงมา เอาละ สวยงามครับ มือลั่นรัวๆไปครับ ครับมาดูรอบลูกหนึ่งนะครับ มาดักไว้รอบที่แล้วกู้ไป ได้ตัวใหญ่ไป2ตัวครับแต่ไม่ได้ถ่าย มันเป็น คล้ายๆสระครับ นี่ที่อ่างประแกดนะครับ คล้ายๆสระน้ำตื้นนิดเดียวครับ ซึ่งน้ำขาดออกจากตัวอ่างแล้วนะครับเนี่ยมันจะเป็นคันขอบอยู่ ตื้นนิดเดียวนะครับดักไว้รอบที่แล้วได้ไฮไลท์อยู่มากู้รอบที่2กัน ดักไว้ลูกเดียวครับ น้ำตื้นนิดเดียว น้ำน้อยครับมีสาหร่าย มีไหมครับเนี่ย เหมือนจะมีครับน้ำขุ่นๆ เฮ้ย ติดรอบเปียกๆอยู่ครับ ชนแล้ว อุ้ย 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 แน่น แน่นเลยครับทุกคน โอ้ย รอบที่แล้วได้ตัวใหญ่ รอบนี้ตัวไม่โตครับแต่หลายตัว1 2 3 4 5 6 7ตัวครับ3 4 5 6 7ตัวครับ ใส่สวยๆนะครับมี8ขีดอยู่ตัวได้ นอกนั้นก็4ขีดครึ่งโล โอ้สวยงามครับ ครับเมื่อกี้กู้ฝั่งทางโน้นมานะครับได้7ตัวลูกเดียว แล้วมาดูตรงนี้อีกลูกครับ เพิ่งจะข้ามมาถึงนะครับ เป็นร่องสวยนะครับ ไปดูกัน ลุ้นอีกสักลูกดิ อ้าว ตูดเปิดๆครับ มีลุ้นครับมีลุ้น เฮ้ยไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ นี่โตครับ มีรุ่นโล2ตัวเลยครับ ว้าว แล้วก็ตัวติ๊ดๆ2ตัว พาลูกมาด้วย สวยงามครับ อ่างประแกดครับผม ครับมาดูลูกนี้กันครับ ธรรมดาลูกนี้ไม่ค่อยจะพลาดครับ เลยต้องถ่ายให้ดูหน่อย มองไปไกลๆก็เห็นตูดเปิดแล้วนะครับ ลูกนี้ทำไมโดนขโมยครับ มีตัวทุกรอบครับ โอ้โห อย่า ขยะที่ปิดตูดรอบไว้เปิด หมดเลยนะครับ น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเลย โอ้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยกลัวรอบแตกครับ อุ้ย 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 ยกได้ไหมเนี่ย โอ้ย เอาแล้ว อุ้ย มีตัวหนึ่งครับทกขาเลยครับน่าจะ3 โลขึ้นนะครับ อีตัวเนี้ยตัวรองนี่ก็น่าจะตก2 โลฝ่า โอ้ยตัวนี้ใหญ่จัดครับนี่ก็โลฝ่าแล้วตัวเนี้ยตัวที่3เนี่ย โอ้ย ใหญ่มากครับ อ่างประแกดครับ สวยงามสวยงาม ครับหลังจากที่กู้ลอบปลาช่อนเสร็จนะครับ แวะมาดูลอบปลานิลสักเดียวครับ เจอเข้าไปลูกนี้ มีแค่2 ตัวครับ แต่บอกเลยว่าใหญ่มาก2 โลขึ้นครับ โอ้ย ชื่นใจเลยครับ น้อยตัว สวยๆครับ พอได้ย่าง มาดูลูกที่2กันครับ เนี่ยลูกแรกอยู่ตรงโน้นนะครับเนี่ยวิ่งมาเนี่ยไกลๆเนี่ยครับ จากตรงนั้น วิ่งมาเนี่ย ลูกที่2ครับโอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ย อันนี้รอบลูกเล็กกว่าลูกที่แล้วนะครับ อันนี้ตา9 เซนรอบที่ลูกที่แล้ว10 เซน โอ้ยตัว ชื่นใจครับ ไม่ต้องมากตัวแล้วครับแต่ตัวใหญ่ สุดยอดครับ นี่ผลงานรวมอ่างประแกดวันนี้ครับ โอ้ยปลานิล ใหญ่แค่ไหน กูมาเมื่อกี้ครับ โอ้ย ปลาช่อนน้ำมั่งปลามั่ง